สวัสดีครับ ก็ กลับมาแล้วนะครับกับ คลิปสอน ของ Nexthome Studio นะครับ เรื่อง Cinema 4D นะครับ <coughs> ก็ มาเริ่มกันเลย อันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง แกนนะครับ แกนใน Object นะครับ แกน Object คืออะไร แกนใน Object คือ ตัวนี้นะครับ แกน X แกน Y แกน Z นี่นะครับ โดยใน 3 มิติเนี่ย ก็จะประกอบด้วยแกน 3 แกนนะครับ ก็คือแกนกว้าง ความยาว แล้วก็สูงนะครับ โอเค ผมสร้างลูกกลมมา 1 ลูกนะครับ ก็ แกนก็คือการเรียกลาก แกนของ Object นะครับ ก็คือเนี่ยอย่างนี้ลากมาลากตั้งลากสะ เคลื่อนย้ายตำแหน่งได้นะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นจุดหมุนนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือจะหดขยายได้นะครับ คือ จะ หดขยายเนี่ยคือหดขยายตัวโดยที่จุดตัวนี้เป็น center นะครับ โดยจุดตรงกลางที่ระหว่างจุดตัดระหว่าง 3 แกนเนี่ย ก็คือเป็นจุด center นะครับของ object นั้นนะครับ ที่เราต้องการ ทำกับมันนะครับ จะมีประโยชน์ยังไง และจุดตรงนี้ ก็จะเป็นจุดที่บอกตำแหน่งของตัว position นะครับ เช่นสมมติเราตั้งเป็น 0 0 0 นี่ก็จะ จุดตรงนี้คือจุด 0 0 0 0 นะครับดูนี่นะครับ ก็คือเห็นนะครับ จุดตัดมันนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็สามารถ ปรับ ย้ายเคลื่อนจุดของมันได้นะครับ โดยคำสั่ง โดยที่ไปตัว Object ตัวนี้นะครับ กดมันนะครับ แล้วก็ย้ายมัน เดี๋ยวขอที อ้าว ทำไมมันย้ายนี่ล่ะแป๊บนึง เอ้า ทำไม อ๋อ มันยังเป็น Object ถูกแล้ว โอเค จะย้ายมันต้องเป็น Polygon นะครับ แปลงให้มันเป็น Polygon นะครับ โอเค ผมต้องเข้าใจผิด แล้วก็ย้ายมันนะครับ นะครับ ย้ายมัน เราก็สามารถย้ายมันได้นะครับ หรือเราจะพิมพ์นี้เป็น0ไป นะครับ เราสามารถย้ายตำแหน่ง ค่าของตัว Object ก็คือ พิมพ์ตัวเนี้ย ไปที่ตัวล่าง เช่น สมมติว่าตัวนี้มัน ตอนทำ Object ไว้รู้สึกจะมันจะเป็น diameter Diameter นะครับ แล้วก็เราลดลงมานะครับ diameter มันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ <laughs> diameter มัน radius มัน สมมติเมตร50โอเค เราก็ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็แปลงเป็น object แปลงเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็0นะครับ 0ลักษณะประมาณนี้นะครับ สามารถย้ายมันได้นะครับ โอเค ก็สามารถ พอนี้ ย้ายมันเพื่ออะไรนะครับ ก็โอเค สมมติเราจะหมุนมันเห็นนะครับ จุดนี้มันก็จะกลายเป็นจุดหมุนนะครับ จุดด้านล่างจะกลายเป็นจุดหมุนนะครับโอเค นะฮะ ก็ หมุนก็คือตัวด้านล่างเนี่ย ยังไงก็ได้นะครับ โอเคต่อไปก็ ลักษณะนี้นะเมตร50โอเค เรื่องอะไรต่อไปก็เรื่องการที่ Object 2 ชนิด มาอยู่ด้วยกันนะครับ สมมติอันนี้จะเป็น อันนี้เป็นโลก อันนี้เป็นดวงจันทร์สมมตินะครับ ผม ร่างสีมันมา เอาดวงจันทร์เอาสีเหลืองแล้วกันนะครับ สีฟ้า โอเค จะได้แบบชัดๆนะครับ โอเค สมมติมี Object 2 Object นะครับ สมมติว่า Object นี้นะครับ เป็น sub ของ Object นี้นะครับ เวลาเราหมุนนะครับ แล้วเวลาหมุน Object นี้ โอ้เดี๋ยวผมลืม กดนี้ก่อน เวลาหมุน Object นี้ Object นี้จะหมุนตามเป็นแกน โดยอันที่2เนี่ย เป็นแกนของอันแรก โดยใช้อันแรกเนี่ยหมุน Object ทุกอย่างก็จะหมุนตามนี่นะครับ โอเค เหมือนเป็น center นะครับ แต่ถ้ากรุ๊ปมันนะครับ กรุ๊ปมันเวลาเราหมุนนะครับ นะครับ ก็ center อยู่นี้ หรือเราจะปรับ center ตรงไหนก็ได้ เราก็สามารถปรับ adjust ปรับ center มันก็ได้ให้มันอยู่ตรงไหน แล้วพอเราหมุนก็ตัวนั้นก็จะเป็น center ประมาณนี้นะครับ คือมีประโยชน์ในการทำแอนิเมชันนะครับ ต้องการเป็นจุดหมุน ปรับจุดหมุนนะครับ แล้วก็ มีเรื่องอะไรที่ เรื่องอะไรที่น่าจะรู้ก็โอเค เรื่องผมลบตัวนี้ไปก่อน เรื่องนี้ แล้วก็การขยับตามแนวแกนนะครับ ก็สมมติว่าเราต้องการขยับ ตามแนวแกน x Z นี่นะครับ โดยที่เราจะไม่อยากขยับไปตามแนวสูงคือแกน y นะครับ เราก็จะสามารถขยับจากการที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ลากนะครับ ก็ คือก็จะขยับ ได้อิสระ แต่ว่ามันจะอยู่ในแนวแกน xz นะครับ โอเคเนี่ยดู นะครับ ดูด้านข้างนะครับ อันนี้อยู่แกนน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวพอเราขยับ แล้วก็กลับไปที่นะครับ ก็ยังอยู่แกนน้ำเงินนะครับ คือดีตรงที่ว่าในเวลาช่วงที่เราทำสามมิติแต่เราไม่อยากขยับ ไป ไม่อยากขยับไป ในทางแกนสูงนะครับ แต่อยากให้มันเป็นอิสระมากกว่านะครับ เราก็สามารถกดปุ่มกลับขยับตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะอยู่ใน ตามแนวแกน 2แกนนี้ครับ คือเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะขยับแนวนี้นะครับ ก็จะแนวนี้เหมือนกัน ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะขยับ อันนี้คือเส้นก็อยู่แนวแกน สองแกนใช้2แกนนี้ในการขยับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี โอเค ก็ ทีนี้ สร้าง Object ขึ้นมา1อันนะครับ โอเค ก็ให้เป็น segment มัน5นะครับ ผมก็สร้างให้มันเป็น polygon นะครับ โอเค select เลือก polygon นะครับโดยเป็นพื้นโหมด polygon นะครับ โอเค ก็เลือกนะครับ โอเค แล้วผมต้องการ ปรับแกนมานะครับ เช่น หมุน เขาเรียกอะไรอ่ะย้าย ยืดขยาย polygon นะครับ หรือหมุนปรับ polygon มันนะครับ ผมก็จะหมุนนานมันนะครับ โอเค ผมก็จะหมุนมันนะครับ เห็นไหมครับ polygon ด้านนี้ก็จะหมุน หมุนนะครับ หมุนในแกนเดียว โดยไม่ได้หมุนทั้ง Object นะครับ เพราะเราเลือกใน Polygon นะครับ ลักษณะนี้หรือ เราก็จะปรับมันอาจจะให้มัน อยู่ตรงริมนะครับ -100นะครับ โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็จะหมุนมันนะครับ ดู polygon นะครับ ก็จะหมุน ตามที่เราปรับองศาไว้นะครับ ตามที่เราคือจุดหมุนมันอยู่ตรงนี้ จุดหมุนมันอยู่ตรงริมนะครับ เวลาหมุนไปมันก็จะหมุนตรงริมนะครับ ลักษณะนี้ polygon ตัวนี้ก็จะเปลี่ยน object ไปนะครับ โอเคครับประมาณนี้ แล้วก็สมมุติว่า มีอะไรที่ผมต้องสอนอีกบ้างเนี่ย <laughs> มีอะไรดีไหมที่เป็นเกี่ยวกับ Axis นะครับ ก็ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนต่ออีกนะครับ ก็ ไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ <laughs> ก็หวังว่าพอจะมี น่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ก็ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ